ผมสิลองเฮ็ด Ratatouille จากหนังเรื่อง Ratatouille ในหนังเขาเฮ็ดจังใดจำเอามาใส่หมดซุอย่าง ลองเบิ่งมันสิออกมาเป็นจังใด กับรายการใหม่ของช่องด่างสตูดิโอ สะแตกนำหนัง วัตถุดิบก็บ่มีหยังหลายก็มีแต่ผักพวกนี้ล่ะหน่วยเขียวๆนี่บ่แม่นบักแตงเด้อเขาเอิ้นว่าซุกินี่ หาซื้อยากยาก ขั้นตอนแรกก็คือต้องเฮ็ดซอสซะก่อน เอาน้ำใส่หม้อมาตั้งไฟบาดนี่ พอน้ำมันฟดแล้วก็ใส่บักเขือเทศลงไป ต้มบ่ต้องให้มันสุกหลาย ให้มันพอเหิมๆก็พอ พอสุกแล้วบาดนี่เปิดฝาหม้อออกสู้ นอกจากสิเอาบักเขือไปต้มแล้ว บักพริกต้องเอาไปขั่วนำเด้คือจังสิเฮ็ดแจ่วพริกดิบบ้านเฮานี่ล่ะ บาดนี้ก็เอาบักเขือมาปอกเปียก แล้วก็หั่นเป็นลูกเต๋าที่นี่ ลีลาลวดลายนี่หูยบ่ต้องห่วง งึกงึกงักงักเฮ็ดหยังก็บ่คือจักอย่างดอก เบิ่งท่าจับมีดย่านแต่มีดบาดมือ ส่วนบักพริกยักษ์ก็เอามาหั่นคือกันโคตรพ่อโคตรแม่บักพริก หั่นเป็นลูกเต๋าคือเก่านั่นล่ะ ยามเอาไปผัดสิได้แทงต่ำแทงสูง เทิงแครอทหมู่หั่นเห็นเขาเฮ็ดจังใดจำเอามาใส่หมดซุอย่าง บาดนี้ก็มาฮอดขั้นตอนซอยหอมใหญ่เฮ็ดไปตามประสานั่นละมั่วไปแล้ว พอหั่นส่วนผสมของซอสหมดแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็สิตั้งกระทะ สิได้เอาส่วนผสมที่เตรียมไว้ไปผัดใส่กัน ดึกเนยลงไปจักหน่อย จากนั้นก็เอากระเทียมสับดึกลงไป เอาหอมหัวใหญ่มาผัดใส่กันพอเหลืองๆ จากนั้นก็เอาส่วนผสมที่เฮาหั่นไว้แต่ตอนแรกมาผัดใส่กันบาดนี้ ใส่เกลือกับน้ำมันบักกอกไปเพิ่มรสชาติ แล้วก็ยืนผัดเฮ็ดเซเวแล้ว พอผัดได้ทีแล้วที่นี่ ขั้นตอนต่อมาก็เอามาปั่นให้ละเอียด อืม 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 พอปั่นแล้วแล้วก็เทซอสใส่ถาดที่นี่ สีสันนี่ถือว่าเข้าท่าอยู่เด้กลิ่นหอมห่วยห่วยข้างบ้านน้ำลายแตกแล้วละเบิงทรง จนยายหมอนยางมาถาม แม่นมึงเฮ็ดหยังล่ะท้าว หอมห่วยห่วยว่าซั่น โอ้ข่อยกำลังเฮ็ดอาหารฝรั่งเศส ยายหมอนเลยว่า แม่นหยังล่ะอาหารฝรั่งเศสมึง Ratatouille เอ๊ะ แนวกินแม่มันหยังซื้อแปลกประหลาดแล้วว่า ขั้นตอนต่อมาก็สิหั่นผักเป็นแว่น การหั่นบักเขียนี่หูบ่ธรรมดาดิ มีการเล็งมีการวัดขนาด ขนาดต้องทอกันสู่อันเพื่อความสวยงาม ของสุย่างนี่หาง่ายหมด ยกเว้นอันเขียวๆนี่ล่ะ หาซื้อยากคักยากเนี่ย ผู้บ่ฮู้จักก็สิว่าบักบวบล่ะลางคนก็สิว่าบักแตงญี่ปุ่น แต่ความจริงแล้วบ่แม่นเด้ ซุกินี่ชื่อมัน ภาษาหั่นผักซื่อๆต้องแสดงกล้ามดากกันจักหน่อย ชอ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 ฟอฟิงฟิง เอ้า ก็แล้วแต่สิคิดได้ท่าใดละ ลีลาลวดลายนี่ต้องมีวิชาจอมยุทธว่าเถาะไป พอหั่นซุอย่างแล้วแล้ว ขั้นตอนต่อมาก็สิเอามาเรียงซ้อนกัน แล้วก็โปะลงไปเทิงซอส เฮ็ดเป็นวงกลมคือจั่งตอนเข้าค่ายลูกเสือ รสชาติเป็นจั่งใดบ่ทันได้ฮู้ละ พอเฮ็ดแล้วแล้วก็สิออกมาหน้าตาแบบนี้ บ่ธรรมดาเด้นี่อาหารต่างประเทศพู้นเดะ นี่ เอามาให้เบิ่งใกล้ๆ จากนั้นก็เอาไปอบที่นี่ แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยกับเมนู Ratatouille สีสันบ่ค่อยสวยงามปานใดดอก บักเขือก็ทรงสิแห้งๆจักหน่อย ธรรมดาละแนวเฮ็ดเทื่อแรกเนาะ บาดนี้ก็สิมาลองกินเบิ่งว่ารสชาติมันสิเป็นจั่งใด สวบเข้าไปคำแรกเท่านั้นละ รสชาติมันพอดี บ่โดดเกินไป รู้สึกว่ากลมกล่อม ความหวานที่มันออกมาจากผัก สดกับน้ำซอสนี่คือเข้ากันได้ดี วะ เครื่องปรุงก็ธรรมดา วิธีการเฮ็ดก็เป็นผักบ้านๆธรรมดา เป็นหยังรสชาติมันคือล้ำลึกขนาดนี้ อาหารของทางยุโรปนี่ เขาสิบ่ได้เน้นเครื่องปรุงอิหยังหลายคือจั่งทางบ้านเฮาดอก จั่งบ้านเฮานี่อาหารแต่ละอย่างนี่สิเป็นรสจัดแม่นบ่ ตำบักหุ่งจั่งซี้ ขนาดหมกปลาซิวซื่อๆก็เหยาะน้ำปลาใส่เป็นช้อน แต่บ้านเขาสิเน้นไปทางรสชาติของวัตถุดิบ เมนูนี่ใช้เครื่องปรุงบ่กี่อย่างเดะ มีแต่เกลือกับน้ำมันบักกอก
อืม รู้แล้ว เป็นหยังพ่อใหญ่อีโก้คือตะลึง
สำหรับเมนูนี้ผมให้เจ็ดเต็มสิบแล้วกัน อี พี ต่อไปสิเป็นเมนูจากหนังเรื่องอิหยัง รอเบิ่งกันได้เลยครับ สวัสดีครับ